สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้จะอธิบายเรื่องใครเป็น Admin ในหน่วยงานของท่าน การเพิ่มเติมแก้ไขและลบผู้ใช้งาน แล้วก็การเพิ่มเติมแก้ไขและลบสถานที่ก็จะกระทำโดยผู้ดูแลระบบ ซึ่งจะมีระดับขั้นและเห็นเมนูแตกต่างกันไป เข้าไปที่ antiduct new dot moph dot go dot th นะครับ เข้าชื่อผู้ใช้งานที่เป็นผู้ดูแลระบบนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วจะเห็นว่าผมได้นำตัวอย่างกลุ่มผู้ดูแลระบบสอปสจหรือว่าสอปสกทมนะครับ เมนูด้านซ้ายมือก็จะสามารถเห็นการจัดการผู้ใช้แล้วก็จัดการสถานที่นะครับ ในที่นี้เราต้องการดูการจัดการผู้ใช้ก่อน แล้วก็คลิกเข้าไปที่จัดการผู้ใช้ เมื่อเข้ามาหน้าจัดการผู้ใช้ เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างของผู้ดูแลระบบ แล้วก็ระดับขั้นของผู้ดูแลระบบก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็จะมาอธิบายผู้ดูแลระบบก่อนนะครับ การเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ ผู้ดูแลระบบที่อยู่ระดับเหนือกว่าจะสามารถเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีให้ได้นะครับ ในส่วนของผู้ใช้ที่อยู่ในกลุ่มโรงพยาบาล เมื่อต้องการเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ ให้ติดต่อไปยังผู้ดูแลระบบระดับหน่วยงาน เมื่อผู้ดูแลระบบระดับหน่วยงานต้องการเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ ให้ติดต่อไปยังผู้ดูแลระบบระดับอำเภอ เมื่อผู้ดูแลระบบระดับอำเภอ เมื่อต้องการเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ ให้ติดต่อไปยังผู้ดูแลระดับจังหวัด เมื่อผู้ดูแลระดับจังหวัด ต้องการเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ ให้ติดต่อไปยังผู้ดูแลระบบส่วนกลางต่อไป ก็จะเห็นว่าการเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ ก็จะเป็นระดับขั้น โดยที่ให้ขั้นที่สูงกว่าตัวเองเป็นคนเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีให้นะครับ ในส่วนของผู้ใช้ที่อยู่ในกลุ่มของค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ศูนย์ให้ความช่วยเหลือ เมื่อต้องการเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ ให้ติดต่อไปยังผู้ดูแลระบบสบสจ หรือว่าสบสกทมนะครับ แล้วก็ผู้ดูแลระบบสบสจ หรือว่าสบสกทม เมื่อต้องการเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ ให้ติดต่อไปยังผู้ดูแลระบบระดับจังหวัด เมื่อผู้ดูแลระบบระดับจังหวัด เมื่อต้องการเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ ให้ติดต่อไปยังผู้ดูแลระบบส่วนกลางต่อไปนะครับ ในส่วนของผู้ใช้ที่อยู่ในกรมพินิจนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ก็ให้ติดต่อไปยังผู้ดูแลระบบพินิจจังหวัดนะครับ เมื่อผู้ดูแลระบบพินิจจังหวัดต้องการเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ ให้ติดต่อไปยังผู้ดูแลระบบระดับจังหวัดนะครับ เมื่อผู้ดูแลระบบระดับจังหวัด ต้องการเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ ก็ให้ติดต่อไปยัง ผู้ดูแลระบบส่วนกลางต่อไป ในส่วนของผู้ใช้ที่อยู่ในกรมราชทัณฑ์นะครับ เมื่อต้องการเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ ก็ให้ติดต่อไปยังผู้ดูแลระบบเรือนจำจังหวัดและก็อำเภอนะครับ ผู้ดูแลระบบเรือนจำจังหวัดและอำเภอ เมื่อต้องการเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ ก็ให้ติดต่อไปยัง ผู้ดูแลระดับจังหวัด เมื่อผู้ดูแลระดับระดับจังหวัด ต้องการเพิ่มเติมและแก้ไขบัญชีของผู้ใช้ ก็ให้ติดต่อไปยัง ผู้ดูแลระบบส่วนกลางต่อไปนะครับ กลับเข้ามาหน้าจัดการผู้ใช้นะครับ ก็จะมาดูตัวอย่างผู้ดูแลระบบสอปสจหรือว่าสปสกทมของเรา ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ กลุ่มก็จะเห็นเฉพาะ กลุ่มที่อยู่ ภายใต้หน่วยงานของตัวเองนะครับ สถานที่นี้เดี๋ยวผม จะยกตัวอย่างสถานที่ให้ดูนะครับ อย่างเช่นนี้นะครับ เขาอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี สถานที่ก็จะเห็นแค่ภายในจังหวัดสุพรรณบุรีเท่านั้นนะครับ จากนั้นเราจะมาดูการค้นหาชื่อผู้ใช้นะครับ ก็กดค้นหาเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าจะสามารถค้นหาผู้ใช้ได้แค่ ภายในจังหวัดของตัวเองนะครับ ก็ เป็นจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็จะจบการยกตัวอย่างในการจัดการผู้ใช้เพียงเท่านี้นะครับ จากนี้เราจะมาดูการจัดการสถานที่กันนะครับ ว่าผู้ดูแลระบบ มีหน้าที่ในการจัดการสถานที่ที่แตกต่างกันไปอย่างไรบ้างนะครับ การจัดการสถานที่ โดยผู้ดูแลระบบ จะสามารถจัดการสถานที่ให้ได้ เพียงแค่ภายใต้ของตัวเองเท่านั้น ผู้ที่จะสามารถจัดการสถานที่ได้มีดังนี้ ผู้ดูแลระบบสอปสจ หรือว่าสปสกทม ก็จะสามารถจัดการสถานที่ได้ที่เป็นประเภท ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ผู้ดูแลระบบส่วนกลาง ก็จะ จัดการสถานที่ได้ ในสปปสอ แล้วก็สปปสเขต แล้วก็สถานบำบัดฟื้นฟู แล้วก็ศูนย์เพื่อการประสานการดูแลผ่านการบำบัดฟื้นฟู แล้วก็ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ ผู้ดูแลระบบ จะเห็นว่าผู้ดูแลระบบสอปสจ หรือว่าสอปสกทม แล้วก็ผู้ดูแลระบบส่วนกลางเท่านั้นที่จะสามารถจัดการสถานที่ได้ เพื่อป้องกันความผิดพลาดแล้วก็ซ้ำซ้อนของข้อมูล จึงอนุญาตให้แค่ผู้ดูแลระบบสอปสจ หรือว่าสอปสกทม แล้วก็ผู้ดูแลระบบส่วนกลาง เป็นผู้จัดการสถานที่ เราไปดูตัวอย่างการจัดการสถานที่กันเลยนะครับ เราจะมาดูตัวอย่างการจัดการสถานที่ โดยจะเห็นว่ากลุ่มเป็นผู้ดูแลระบบสอปสจ หรือว่าสอปสกทม นะครับ ซึ่งจะเป็นผู้ใช้งานเดิม เราก็เลือกไปที่จัดการสถานที่เลยนะครับ กลุ่มของผู้ดูแลระบบสอปสจ หรือว่าสอปสกทม ก็จะสามารถจัดการสถานที่ได้แค่ ในประเภทค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ที่อธิบายไว้ข้างต้นแล้ว เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็จะมาดูตัวอย่างว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ขั้นแรกเราก็จะมาดู ที่อยู่ของหน่วยงานนะครับ เรากดดูก็จะสามารถเลือกได้แค่ภายในจังหวัด ที่ผู้ดูแลระบบนี้อยู่นะครับ ต่อมาเราจะมาทำการค้นหาสถานที่กันนะครับ ก็ทำการค้นหาสถานที่ ก็จะเห็นว่าสามารถค้นหาเพียงแค่ภายในจังหวัดที่ตัวเองดูแลนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นสุพรรณบุรี ก็จะสามารถแก้ไขแค่ภายในจังหวัดของตัวเองนะครับ ผมก็จะทำการจบการยกตัวอย่างการจัดการสถานที่เพียงเท่านี้นะครับ